พื่อนๆอ่านี่นะครับวันนี้เรามาในครัวของเรานะครับอ่ามีอย่างพวกนี้
มีถั่วพูค่ะ
ครับ
มีไข่ค่ะ
ครับ
<laughs> ถั่วพูกับไข่นะคะ
อ่านะฮะ
กระเทียมนะคะ
อ่า
หมูนะคะอ่า
นั่นนะครับก็แยกกันเข้ากันนะครับเพื่อนๆสำหรับเจ้านี้นะครับครับวันนี้ส่วนไอ้โจ้ก็จะเนี่ยตัวไข่เจียวใส่เต้าหู้ไข่นะครับผมก็จะเป็นเมนูง่ายๆนะครับเพื่อนๆอ่านะฮะเดี๋ยวขอเตรียมของก่อนกันก่อนเลยนะครับเนื่องจากว่าเฮานี่ตื่นนอนขวายนะครับก็เลยจะต้องไม่อย่างอย่าง
แม่นค่ะ เตรียมอย่างบัตตันสักอย่างนะคะ
บรรยากาศสักอย่างนะครับอ่ะ
มาหน้างานเลย
ครับแล้วนี่ก็ต้องขอกราบไว้ตรงนี้ก่อนอันนี้คือหม้อไม่หนักของเรานะครับ
นะคะ กาบให้ละลาย
ครับผม <laughs> พักไว้มันละลายก่อนนะครับเพราะตอนนี้เป็นครีมมี่มากนะครับ
เออ จ้ะอ่า
อ่ะแล้วก็มีเครื่องปรุงเครื่องปรุงอยู่ตรงหลังนะครับจะได้บักเกะกะกันนะครับอ่ะนี่นะครับอ่ะเดี๋ยวก็เตรียมของก่อนนะว่าจะอย่างกับห้องนี้นะครับอ่าพี่แอนก็
ค่ะ อ่า พี่โจ๊กจัดการไข่พี่โจ๊กกันเลยไข่สองใบที่พี่โจ๊กมีอยู่
ได้เลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปล้างไข่ก่อนนะครับ <laughs> คนละไข่กันนะครับอ่านะฮะเดี๋ยวเราก็จะนี่นะครับผม
<laughs> เออ
ใส่ไข่นะฮะตอกไข่เข้าไปก่อนนะครับนี่นะฮะตอกกระตามอย่างนี้นี่นะฮะเอาตอกไปพี่กุ้งน้อยบ่
อือฮึ โอเค
<laughs> เอาฟันเจาะไอ้พี่กุ้งน้อยนะครับ
<laughs> นึกว่าหน้าผาก
<laughs> อ่านะครับอ้าวใส่ไข่เข้าไปนะครับไข่เจียวนะครับง่ายๆนี่นะครับ
อืม
อันนี้
ง่ายๆแต่ประโยชน์เยอะนะพี่โจ๊ก
มาไอ้เจ้าก็แบบแบบขี้จิเนาะนะครับเอาใส่ไปหนักๆเลย
น้ำล้างกะ
ทุกอย่างเลยครับ <laughs> แล้วก็วันนี้จะใส่ไข่ไข่สองแกนนะครับมันต้องหวังว่ามันจะเป็นเซตตัวนะครับเพราะทำอย่างใดแล้วก็มาเกยเซตตัวเลยนะครับสำหรับไข่เจียวนะครับของเรานะครับโอ้นี่ไข่เก่าเนี่ยนี่นะครับมีเจือด้วยนะครับมันมีเจือไข่
เชื่อเจ้า โอ้
ไข่ไก่มีเจืออ่านะครับ นี่นะครับตักออกดีกว่านี่นะครับเอามาอีกอีกฟองไหม
เอา โอเค
ครับไปเอามาอีกฟองนะครับอ่านะครับเดี๋ยวให้ทีมงานร่นไปเอาไข่ก่อนนะครับเพื่อน
ไม่ไปที่บ้าน
นะ
<laughs> จะไปรักใครที่บ้าน
<laughs> ระหว่างนี้เราก็ตัดเต้าหู้นะครับวันนี้ใจเต้าหู้ไข่อันเรื่องชื่อของเรานะครับเต้าหู้ไข่นี้ทำได้หลากหลายเมนูเลยครับหรือว่าจะเป็นตุ๋นผัดทอดนะฮะ Everything Jingle Bell กับเต้าหู้ไข่ของเราอ่านะครับเพื่อที่จะให้ง่ายด้วยการ ตีนะครับเดี๋ยวจะตั้งต้องตัด ให้เป็นชิ้นน้อยๆนะครับเพื่อนๆนี่ นี่เป็นชิ้นน้อยๆไปนะครับ อ่านะครับ
ไปลักจกจากแม่ไก่มาเลยนะพี่โจ๊ก
นะฮะนี่ดีมากนะครับที่ไปลักจกนะครับกับแม่ไก่ของเรา
ไก่กำลังอวบไข่อยู่เลย
<laughs> ฟักไข่
เออ
อ่านะครับ
อวบไข่
ใส่ไข่ไก่เข้าไปนะครับไข่ไก่วันนี้สองแกนกึ่งนะครับอ่านะครับ
อ่า อ่า
ก็
ขออนุญาตเอาเต้าหู้ออกไปให้หมดนะคะเพราะว่าเสียดาย เสียดายจริงๆอ้าว
เอาย้ายเขียงนี้ไปก่อน
จ้ะ ยืมเขียงนะ
อ่ะนี่นะครับ
อืม
เดี๋ยวเราก็จะทำการตีไข่ให้เหลวนะครับเพื่อน
อืม เพราะอย่างมันถึงมาเซ็ตตัวเนาะเพราะว่าเต้าหู้ก็มีน้ำอยู่แล้วเนาะพี่โจ๊กเนาะอืม
แล้วก็เนี้ย นะมัน มันมันมีแรงพยุงแรงเกาะถ้าจะต้องทอดให้มันเกาะกันต้องใช้น้ำมันเยอะๆอ่าแล้วก็เสียดายน้ำมันมากเรากินกันในครัวเรือนนะฮะเราบ่เราไม่ได้ทำขายเราก็จะอย่างกินก็ได้นะครับตามสไตล์เรา
อืม อื ม ค่ะ อ่ะฮะ ใช่แล้วอืม ชอบแบบไหนก็เยี่ยมแบบนั้นจะ
แล้วก็นี้นี่ในธีมเรานี่คือธีมครัวตะตอนยอน
ตาตอนยอนค่ะค่อยๆเนี่ยไป
อ่าก็ก็เนี้ยไปนะครับใจเย็น
นะคะ ตอนนี้เวลาอยู่ที่อ่ายังแบบสิบโมงตัวเนาะเก้าโมงห้า ห้าสิบกว่าเนาะเดี๋ยวเรากินข้าวกันประมาณเที่ยง
ๆนะ
เนี่ยเสร็จเที่ยง
ใส่น้ำปลาก็ได้นะครับหรือว่าจะใส่ซีอิ๊วขาวก็ได้ครับแล้วแต่ชอบนะครับอ่าใครที่ชอบอ่าผงคนอร์ผงปรุงรสก็ใส่ได้นะครับอ่าบะหมี่ผิดกติกานะครับในเมนูอาหารเนี่ยสามารถที่จะประยุกต์ได้หลายอย่าง
<laughs> อ่า อืม
อ่านะครับใส่เห็ดแตนก็ได้นะครับ
แม่นค่ะ
อ่า
ใครชอบอะไรอย่างก็ใส่ใครไม่ชอบเต้าหู้ว่ามันแยะๆอีบะใส่ก็ได้อืม
อ่าแนวคิดนี้ต้องขอขอบคุณช่องยายเทืองสตอรี่อ่ามีอะไรก็ใส่ชอบแบบยายทำแบบยายนะครับ
แม่นค่ะอ่า แม่นค่ะบ่ต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะตามสูตรเฮาอันไหนที่มันแบบมีเฮาก็บ่ต้องแบบถ้ามันลำบากในการค้นหาแล้วคือมันเป๊ะสูตรก็บ่ต้องไปก็ได้นะคะอ่า
อ่ายกตัวอย่างเช่นว่าอยากจะกินหูฉลามน้ำแดงแต่ถ้ามันมีหูฉลามน้ำแดงก็เอาหูหมูเดียวกันได้ใส่เข้าไปนะครับ
จ้ะ หูหมูได้ไปจ้ะ หูหมูเดียวกันถ้าจะบาบะปอ
เออ หรือว่าจะ ทำเหมือนว่าอ่าเพื่อนเขาว่าแกงเนาะแกงหรือว่าเมนูหลอกนะครับก็
อืม
อาจจะใช้เป็นวุ้นเส้นแทนหูฉลามได้
ได้เหรอ
ได้ เออมันต้องปลอบใจตัวเกาพี่แอนอ่า
เออ เคยกินหูฉลามหรือยัง
บะเกยครับ
เออ
แค่ว่าอ่าขนมรังนกพี่ยังมาเกยกินเลยพี่แอน
ขนมรังนกอ๋อรังนก
ขนมเออรังนกทางรังนกนะครับอ่า
เออขนมรังนกนี่มันเป็นมันนะพี่โจ๊กมันทอดนะเออ
นะครับอ่า ครับอ่าตอนนี้ไข่กับเต้าหู้ก็ผสมกันแล้วนะครับเพื่อนๆอ่ะต่อไปนะครับจะผสมกันแทนนะครับเดี๋ยวเราจะเอาปลากัดผสมกับปลาสอดเพื่อโชว์ตรงนี้
จ้ะ โอ้ เหมาะ
นะครับ อ่าเดี๋ยวเมนูนี้ก็จะเริ่มทำกันแล้วนะครับสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาด้วยนะครับ
อ่าสวัสดีค่ะ
อ่าเนี่ยเราต้องขอย้ายนะฮะกล้องก่อนนะครับเอาไปได้ย้ายกระทะให้เห็นเห็นนะครับเพื่อน
อือฮึ
อ่ะปรับกล้องสักหน่อยก่อนพี่แอนนะครับ
อือ
อ่านะครับเดี๋ยวจะทอดไข่กันก่อนนะครับ
สวัสดีไอ้หมากค่ะ
ครับสวัสดีไอ้มาพาแซบนะครับอ่านะครับไอ้เจ้าก็จะใส่น้ำมันสำหรับการทอดไข่เจียวนะครับเพื่อน
อืมวันนี้จะเมาหัวหน่อยนะคะอันเอ่อ กล้องนี่จะหมุนวนรอบทิศทางนะคะอ่า
<laughs> เอ่อยินดีต้อนรับนะครับเดี๋ยวจะกินข้าวด้วยกันนะครับว้าวแก๊สกับเปิดแล้วจะกินเวลาไหนนะครับ
ค่ะ นะ ไอ้มากินข้าวอุ้ยสะดุ้ง ไอ้มากินข้าวตอนข้าวเจ้าหรือยังค่ะอืม
อ่าเดี๋ยวก็เอ้าเมฆบินผ่านหน้าไปอ่าละลายน้ำมันก่อนนะครับ
อือฮึ
นี่หนีไปตรงนี้นะครับอ่าอันนี้ครัวนี่เป็นครัวแปลว่าครัวเฉพาะกิจ
ค่ะ
อ่าครัวแบบว่าถ้าว่าน้ำท่วมน้ำท่วมเนี่ยครัวหมูนี่เขาจะมาหันเพราะมันจะไหลไปกับน้ำท่วมอย่างเขาก่อนนะครับ
แม่น ใช่ บะบะไหลก็ท่วมนี่ไปเลยเออ
<laughs> เออ เนี่ยนะครับละลาย
อันนี้เราบ่ฮื้อท่วมได้ได้ได้นะพี่โจ๊กบ่ฮื้อไหล
ครับ
มัดแข้งมันติดกับเสาไว้
มีวิธีที่ลงทุนสูงหน่อย
อ่า
ครับคือซื้อดินมาถมให้บ้านเราสูงที่สุดเท่าที่สูงได้
บ้านเราบ่สูงพี่โจ๊ก
<laughs>
ดินเราจะสูงเหลือบ้าน
อ่านะครับตอนนี้เดี๋ยวเราต้องโอ้น้ำมันฮ้อนขนาดนั้นนะครับผมอ่าเดี๋ยวต้องขอตัวนะฮะ
เออ
ไม่ก้อยใส่ไข่นะครับเพื่อนอ้าวนี่นะครับ
อ่า
ใส่ไข่เข้าไปนะครับ
ว้าว
แหมนะครับไข่นี่ก็ผสม
ว้า ว มาเคาะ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 
ไข่นี่ก็ผสมไปด้วยไข่แล้วก็เต้าหู้หลอดนะครับเต้าหู้ไก่ข้าวหู้ไข่ไก่เขาเนี่ยนะครับและความยากของมันก็คือการจะทำให้ไข่นี่นะครับผม เป็นแผ่นเดียวกันนะฮะอ่ามันยากมากนะครับเพื่อนไอ้โจ๊กก็จะเนี่ยได้ตามมีตามเกิดนะครับ
เป็นแผ่นได้พี่โจ๊กแต่พี่โจ๊กจะกลับตัวก็ไม่ได้
มันจะเละๆนะครับ
อ่าดูความเหลวของมันนะคะ มันเหลวมากๆเลย
อืม นะครับ ขอยีกันแล้วกันนะครับ
จ้ะ
อ่าเนี่ยนะมันจะแบบเฮ้ย
เอาเอาตามนั้นนะพี่โจ๊กถ้าสมมติว่าเรามาได้เป็นแผ่นก็เป็นแผ่นเออมาได้เป็นแผ่นก็เป็นแผ่น
มันจะไหม้ครับพี่แอน มันจะไหม้ครับพี่แอน
เออโอเคโอเคยีเลย
อืม
อืม
อืม อันนี้เมนูยากนะครับ
ค่ะ
สำหรับลูกค้าที่จะมากินกันที่ร้านกาแฟแอนกับโจ๊กโจ๊กกับแอนนะครับห้ามสั่งเมนูนี้โดยเด็ดขาดนะครับอ่าเพราะว่ามันสามารถที่จะทำให้เป็น
ค่ะ
แผ่นงามๆได้นี่
ค่ะ ถ้าใครว่าต้องการจะให้เป็นแผ่นสวยๆงามๆนี่มาได้ แต่ถ้าเป็นยีอย่างนี้ได้
ครับจะแนะนำให้ไปร้านเจ๊ไฝ
อ่า
นะครับ
เจ๊ไฝก็ ลำ
<laughs> ลำนะครับผมก็ลำก็ทำเป็นเซตได้นะครับแต่สำหรับช่องบ้าไอ้โจ๊กแล้วบอกเลยว่าเนี่ยมาได้อันนี้ออกตัวก่อน
อืมลำ อืม พี่โจ๊กเขาก็ประมาณว่าอ่าเต้าหู้ไข่นี่เป็นก้อนปู
อ่าเอาไปก้อนฟู
เออเป็นไข่เจียวป
อ่ะอ่ะลองทำให้มันเป็นแบบก้อนๆอย่างที่เปิ้ลเนี่ยกันบอกนะครับ
ู เอออู้ยเหมือนไข่คนเลยพี่โจ๊ก
อ่ะไข่ไหนครับไข่คน <laughs> เกยหันไข่คนไปอีก
มันเหมือนกอยอะ
<laughs> นี่ครับอันนี้อันนี้เหมือนเรียกว่าเขาเซตกันเล่นๆนะครับเพื่อนๆแต่มันเหมือนน่ากินนะครับ
เออ
นี่ทอดไข่
แต่มันดูนุ่มๆดึงดึงดึงนะพี่โจ๊กอืมดูดึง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 
อ่านี่ครับ มันเป็นแบบเจลลี่อันนี้นะฮะ
อ่า ดูเด้ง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 ดึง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 เด้งเด้งเด้งดึงดึงเนี่ยอ่า
อืม อ่านี่ครับ โอ้โห หน้าตาก็น่ากินเลยทีเดียวนะครับเพื่อน
อ่า
อืม เออนี่นะครับกระเดียวเรา เกาะเสิร์ฟกับซอสพริกหรือว่าซอสมะเขือเทศเข้าไปอื้อหือบอกเลยว่าเด็ดมาก
โอ้โห อร่อยนักแล อืม
อืมอันนี้ต้องขอขอบคุณแนวคิดการทำอาหารจากช่องยายเทืองสตอรี่อ่า
ใช่แล้วค่ะขอบคุณอยู่ทุกครั้งเลยเพราะว่า
คือ แนวทางการทำกับข้าวเนี่ยเป็นแนวทางเดียวกัน
อืม
มีอะไรก็ใส่มีอะไรก็ใช้อ่านะผมอย่างเช่นมีเมียเกี้ยก็เลยใจเมียไปเอาไข่อ่า
อ่า เมียเหรอ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าเนี่ยนะฮะโอ้ไข่ก็น่ากินมากๆเลยนะฮะเพื่อนนี่ปิดแก๊สก่อนนะครับ
เออ
เสร็จแล้วหนึ่งเมนูนะครับ กับเมนูง่ายๆของเรานะครับเมนูไข่นะครับ
อา คน
คนไม่ใช่
โอเค
หลายชื่อมากจะตั้งชื่ออย่างก็แล้วแต่นะครับ อันนี้มันมีโจสิทธิบัตร
อะฮะ จ้ะ
และก็มาได้ตั้งชื่อเมนูนี้ไว้ก่อนอ่ะขออู้ว่าเป็นไข่คนเต้าหู้กันแล้วกันนะครับอ่า
อา อา ไข่เต้าหู้ดึ๋ง ๆ
จะหรือว่าใครจะทำให้อ่าพักให้มันเย็นๆก่อนแล้วก็ใส่น้ำมันเพิ่มเข้าไปแหมแล้วก็ทอดนะครับให้น้องกรอบๆนะครับ
อา
ก็จะเป็นไข่เต้าหู้กรอบนะใครจะเอาไปจดสิทธิบัตรก็ได้นะครับเมนูตัวต่อไปที่เราจะนำเสนอกันตอนนี้นะครับ
อะฮะ อา อะฮะ
เรียกว่าเมนูง่ายสุดๆนะครับผมก็คือนี่นะครับอ้าวถั่วพูนะครับนี่อันนี้แบบที่นอนนะครับแบบที่นอนชาเขียวที่แปะอยู่นี่นะฮะอ่านี่ก็คือถั่วพู
แต่ถั่วพูนี่เป็นถั่วพูปลอดสารพิษ
ครับผม
เพราะว่าปลูกเองนะคะอา
ครับผมแต่เจ้านี้ไอ้โจ๊กหั่นกระรอกไปเลียอ่าแล้วนกกระรอกก็อยู่ดีๆก็นอน
เออ มันขี้คร้าน มันอิ่ม เออ
<laughs> สารปลอดสารพิษแน่นอนนะครับ เพราะว่าปลูกกันเองจริงๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาทำการตัดถั่วพูออกเป็นท่อนๆนะครับอ่าแล้วเมนูต่อไปนะครับก็จะเป็นเมนูที่เราชอบกันมากที่สุดเลย
เออ <chuckles> ใช่ค่ะ อา
ก็คือเมนูผัดถั่วพูหม่าล่านะครับอ่า
อะฮะ อา แล้ววันนี้ถั่วพูยาวขนาดนี้น่ะค่ะ เราจะตัดแค่ครึ่งเดียวนะคะ เพราะว่าเราจะได้ texture ของ อ่า ถั่วพูที่มันยังยาว ๆ อยู่แบบนี้นะคะ อา เนี่ย
ระหว่างที่พี่แอนกำลังตัดถั่วพูนะครับ วัตถุดิบและส่วนผสม
เออ นี่ค่ะ จะ จะเอาเป็นท่อนประมาณนี้นะคะ ไม่ยาวเกินไปและก็บ่สั้นเกินไป
ครับแล้ววัตถุดิบที่ใช้นะครับผมก็จะมีซอสนี่นะฮะซีอิ๊วขาวนะครับเอ๊ะเดี๋ยวครับสับสนเรื่องการออกเครื่องปรุงครับซีอิ๊วขาวหรือว่าซอสถั่วเหลืองนะครับนะแล้วนี่ก็คือซอสหอยนางรมนะครับอันนี้มีติดครัวเกือบทุกบ้านอยู่แล้วนะฮะแล้วที่สำคัญนะฮะให้มีกลิ่นหอมเล็กน้อยโดยการเหยาะซอสฝาเขียวเข้าไปนะครับเพื่อนๆนะนี่นะครับจากนั้นนะครับก็จะมีน้ำมันงาพริกไทยแล้วก็ผงพริกหม่าล่านะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตอนนี้คือทีมงานของเราได้ทำการจัดแจงแต่งองค์ทรงเครื่องการทำกับข้าวก่อนนะครับ
ถั่วเหลืองอือฮึ อือฮึ อา เตรียมวัตถุดิบแป๊บเดียวนะคะ ถ้าเราแกงหน่อ เราก็จะปอกหน่อให้ดูนะคะ
ครับเออเรียกว่าเริ่มต้นตั้งแต่ไปขุดหน่อเลย
อ๋อ บ่ได้ค่ะ ขุดหน่อนี่จะปาเปื้อนเข้าพงไม้ พงหญ้าบ่ได้ค่ะ เดี๋ยวมันจะอันตรายเกินไป
อ่านะครับเดี๋ยวก็ต้องขอทักทายเพื่อนนะครับที่เข้ามานะครับอ่าคุณอ่าผมหันนะครับเพื่อนก็เดินออกมาดูนะครับอ่า
อืม
ฮัลโหลนะครับผมคุณไทโก้นะคุณไทโก้เกรโชนะฮะอ้าวที่บ้าน AJ นะครับแล้วก็สวัสดีไอ้หมากพาแซดด้วยนะครับ
ค่ะสวัสดีนะคะ
นะ นี่นะครับก็จะเป็นอาหารกันแบบง่ายๆนะครับ
เดี๋ยว
ง่ายทุกอย่างถ้าเกิดกับที่บ้าน AJ นะครับเพื่อนอ่า
ใช่ค่ะเออ
บางเมนูนะครับบ่ต้องไปยึดหลักของความถูกต้องก็ได้
อือฮึ
นะฮะเอาที่เราชอบว่านะครับบางครั้งนี่การกินอย่างเช่นว่าแกงหน่อยที่พี่แอนว่า
อ่าฮะ ใช่ค่ะ
มากินผักละหรือว่าผักชะอมก็บ่ต้องใส่ก็ได้นะครับบ่ได้บอกว่าคุณจะต้องใส่จะต้องใส่นะฮะ
อือฮึ แม่นค่ะอ่า แม่นค่ะ
มันอยู่ที่การปรับเปลี่ยนของเราอ่านะครับ
อ่าบางคนใส่เพื่อเอาเปิงแต่บะกินอ่า
อ่าแม่นนะครับผม
มีนะคะอ่า
อ่าโดยเฉพาะเพื่อนๆชาวต่างจังหวัดที่แบบเคยกินผักชะอมมาก่อนมีกลิ่นเหม็นมากนะครับกลิ่นแรงมากเลือกที่จะมากินหรือว่าเลือกที่จะมาใส่ก็ได้
กินแรงมาก อือฮึ ใช่ค่ะเออ
นะครับ หรือว่าเกลียดตัวกินไข่เกลียดปลาไหลกินน้ำแกง
อ่าบางคนเคี้ยวบ่ได้เลยนะพี่โจ๊กแต่ว่าหีบน้ำได้
อ่า
อ่าจริงๆอันนี้มันมีจริงนะคะเรื่องนี้มีจริง
ครับ อย่างไอ้โจ๊กนะครับผมบอกเลยว่าไอ้โจ๊กเป็นคนชอบชอบทำกับข้าวแกงผักปังนี่ไอ้โจ๊กเนี่ยได้นะครับแต่ไอ้โจ๊กจะมากินผักปังอ่ะนะครับมันเป็นอะไรอย่างนะครับมันเป็นอะไรอย่างกระบอกหูนะครับเฮาบ่ชอบกินอ่า
อืม อ่า อ่า เป็นคนมีครู
บัดที่มีเออก็มีครูครับมีครูนะครับเรียนหนังสือมา
ทุกคน <laughs> เออเออทุกคนมีครูหมดนะคะอืม
ครับครูน้ำก็มีนะครับข้างบ้าน
นะคะ ครูครูเอออ่า
อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่า
เรียบร้อยแล้วนะคะพี่โจ๊กอ่าสั้นพ่องยาวพ่องเอาตาม texture ให้มันแบบ
อ่านะครับ
สวยงามนี่นะคะอ่า
นี่นะครับต่อไปครับผมจะมาปรับกล้องกันหน่อยนะครับเพื่อนๆนะสวัสดีสิบท่านกับสองท่านนะครับ
อ่าพี่โจ๊กจะให้ภาพเลยกับพี่โจ๊กภาพเอง
อ่า อ่าตาบหอมเตรียมนะครับกันนี้เราจะตาบหอมเตรียมก่อนการตาบหอมเตรียมนี่ก็
อืม อันนี้มาไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ
ไม่ได้เป็นเรื่องง่ายนะครับไม่ได้เป็นเรื่องยากนะครับผมก็เอาหอมเตรียมมานะครับ
เป็นเรื่องยาก อืม
เอาวางไว้บนโครกโครกว่ะ
เขียง
<laughs> บนเขียง
เออ
นะครับแล้วเราก็เอานี่นะครับผมนี่นะฮะอ่าแล้วก็ทำการ
ลาบฮะแบบอ่า
แน
ต้องมี่
นะครับ
ต้องมีจังหวะแบบนี้นะคะ
มันเป็น
หอมหอมเตรียมจะมีกลิ่นเฉพาะตัว
ครับผมเปิ้นว่าของนะฮะในบนโลกมนุษย์นี่มีชีวิตอ่าต้นไม้ต้นตอกมีชีวิตเก้าอี้โต๊ะอย่างทุกอย่างมีชีวิตอ่าคนไทยนิยมจะไหว้ครูเคารพบูชาเครื่องทำมาหากินอ่าฉะนั้นแล้วการทำอะไรอย่างก็แล้วแต่ขอให้มันมีความสุขครูจะได้อยู่กับเราอย่างสนุกสนุกนะครับผมครูในห้องครูเขียงครูมีดครูกระทะครูตะหลิว
อืม อืม อ่า เออ ค่ะ อ่า ทุกอย่างมีครูเหมือนรถก็มีแม่ย่านางอ่า
นะ จ้ะ เกยหันก็ไม่ยานาง
เคยนั่งอยู่หน้ารถ
<laughs> บัจใจก้าอันนั้นโจรคนแล้วมันติดมาก้า <laughs> อ่ะนะครับเดี๋ยวเราต้องขอใส่ตัวน้ำมันก่อนนะครับวันนี้เลือกใช้น้ำมันตาสุกรนะเพื่อนๆฟรืบนะฮะอ่าน้ำมันตัวเดิมกระทะใบเดิมแม้กระทั่งตะหลิวก็ยังเป็นอันเดิมของเรานะครับนะ
เออ อ่าเพราะว่าเราแค่เจียวไข่เฉยๆนะคะเราก็สามารถและเจียวไข่ไปแล้วนี่ก็มีความหอมหอมของไข่หอมของน้ำมันใช้ไปแล้ว
ครับอืม ครับ อ่า ครับผมและตอนนี้นะครับผมไอ้โจ๊กขอส่งวิญญาณเป็นซามูไร ดาบงอนะฮะทำทำถึงซังโปทำที่เมชิโกฟึบออกมานะฮะโอ้โหนี่ชักดาบออกมาแบบนี้
โอ้ พี่โจ๊กมันคมมากเลือดย้อย มันบาดหน้าฉัน
อ่ะเมนูต่อไปนะครับก็เป็นเมนูถั่วพูผัดหม่าล่านะครับ
อ่าเดี๋ยวจะเสิร์ฟน้ำเครื่องครัวให้พี่โจ๊กอ่า
อย่างที่เขาบอกกันไว้นะครับ อ่า ครับนี่นะครับก็จะมีผงมาล่าเป็นพระเอกนะครับ สั่งซื้อได้ช่องทางออนไลน์นะครับ
อือหือ
หรือว่าสั่งซื้อได้ตามร้านค้าชำทั่วไปในตลาดสดนะครับ เพราะว่าตอนนี้พริกผงมาล่าเป็นที่ฮิตมากทุกหย่อมหญ้านะครับผมอ่ะไปที่กลางโต้งกลางนา
ค่ะ
เจ้าบ้านก็ฮู้จักขึ้นไปดอยสุดยอดของปุ่นอยู่กับยอดดอยกับอ้ายพาน้อยกำลังหาพึ่งอยู่อ้ายพาน้อยก็ฮู้จักนะผมอ่า
อืม อ่า
ไปอยู่ใต้ทะเลลึกนะครับผมถามนักประดาน้ำก็ฮู้จักพริกผงมาล่า
นักประดาน้ำพกไปกินตัวเอง
ว่ามันก็ลอยฟูฟุ้นเต็มทะเลไม่เห็นอ่ะนะครับใส่น้ำมันไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมสิ่งที่ยังไม่ได้ใส่เตื้อคือการใส่ใจให้กันนะครับเพื่อนๆลืมใส่ใจให้ไอ้โจ๊กกับพี่แอนนั่นก็ครับการใส่ใจไม่ได้ยากไม่ได้เย็นเลยนะครับผม
<laughs> ตึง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 
เคาะหน้าจอเบาๆที่หน้าพี่แอนนี่ซองกำแห้งๆนะฮะปักปักนะครับผมหรือว่าจุดสามจุดตรงบนนี้นะครับเพื่อนๆอ่ากดเข้าไปปุ๊บแล้วก็กดถูกใจของเรานะครับผมจะได้มีคลิปวิดีโอดีๆคลิปวิดีโอประหลาดประหลาดให้เพื่อนๆดูตลอดนะครับอ่ะนะครับผู้นักหนาปาป้านแล้วนะครับผมก็จะทำพิธีการ ชาปนกิจแก๊สแล้วนะครับ
โว้
อันนี้บอกไฟอูดบอกบอกไฟวัว <laughs> อ่า
อืม
นะครับ เราจะผัดตัวของเนื้อสัตว์ก่อนนะครับผมเพราะว่าเนื้อสัตว์มันสุกยากกว่าหอมเตียมอ่า
ค่ะ อ่า
บางบ้านก็ใส่หอมเตียมก่อนแล้วผัดนะครับผมอันนั้นก็คือความเร็วของเขานะ
มันก็แล้วแต่เทคนิควิธีนะคะก็ยังว่านี่นะคะชอบแบบไหนก็ไปแบบนั้นนะคะ
ครับผมอ่า ครับผมอ่า Good morning ครับผมคุณดีโตโดครับ
ค่ะ Good morning from เชียงใหม่ Thailand อ่า
นะ นะผมอ่ามาทันมื้ออาหารพอดีเลยนะครับส่วนบ้านคุณดีโตโดนี่กำลังจะเข้าสู่ช่วง
ค่ะ
last night แล้วตอนนี้
อ่าจะ go to bed แล้วนะคะอ่า
จ้านะฮะอ่าใส่เนื้อหมูเข้าไปนะครับเพื่อน
อ่า บะหมี่เนื้อสัตว์ผัดน้ำมันหอย
นะ
อ่า
นะครับเราก็จะ stir fry pork in the pan นะฮะ
อ่าฮะ
อ่านะครับผัดเลยนะจ๊ะเพื่อนๆเอาให้มีความสุกประมาณสัก half half
อืม
นะนะฮะ half half
ฮับฮับก็ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบ
อืม
ถ้าเป็นภาษาบอลก็ว่า ลูกต่อลูกนะนะครับ
เออลูกครึ่งบ่ใจเออ
ลูกครึ่งบ่ใจลูกครึ่งบ่ใจลูกครึ่งนี่ก็คือคนไทยมีอ่าการสัมพันธภาพกับชาวต่างชาติ
กับอ๋อ
นั่นก็จะเป็นลูกครึ่งนะครับ
นั่นลูกครึ่ง อ๋อถ้าครึ่งควบลูก
ครึ่งควบลูกเกาะอ่าถ้าว่ามันเสมอกันเฮาเสียนะ
เออ
<laughs> เฮ้ยอู้ไปเรื่อยพี่แอน
พี่ก็ไปเรื่อยแล้วค่ะเออ
อ่านะครับ เอานะครับผมต่อไปเฮาก็ใส่กระเทียมนะผมอ่า push the garlic นะครับชบอ่านี่นะ
อ่า
นี่นะครับเขาก็ผัดตัวเนื้อกับตัวของ garlic นี่ให้มีความเป็น the golden color
เออสีเหลืองทองอื
นี่ สีเหลืองทองนะครับนี่นะครับ
ม
เพราะว่าวันนี้เพื่อนชาวต่างชาติเขามาเที่ยวบ้านเราแล้วนะจ๊ะเพื่อน
เอ อ
อืมผัด
เฮาก็ฟะเฮาก็อู้ได้พ่องบ่ได้พ่องเนาะส่วนใหญ่จะไปตามบ่ได้
ครับ อ่า
ก็ครึ่งควบลูกไป
ขึ้นควบรูปไปนะเปิ้นฮ้องภาษาว่าภาษา
ใช่ค่ะเออ
Rhythm and Blues นะนะฮะ
เออแอนบุญ
อ่าแล้วก็ใส่นี่นะฮะถั่วพูนะครับผมอ่า
อ่า ตัวผู้บ่อุ่นวันนี้อืม
ครับ ถั่วพูบะอุ่น butterfly pea นะเพื่อนๆอ่านี่นะครับ
เออ
ใส่ butterfly pea เข้าไปนะครับ หรือว่าถั่วพูของเรานะครับ
ค่ะอ่า
อ่า นี่ครับ แล้วเราก็จะใส่ตัวนะครับผม oyster sauce นะครับพี่แอน
อ่า
แต่แรก
น้ำมันหอยค่ะอ่า
เออไอ้นะครับ แน่นะครับ นี่มีเขามีร่ามนะครับ
ดิกมันก็ error ไปตามอ่าธรรมดานะคะอย่างซีริมันก็ยังว่าไปเลยเนาะค่ะเนาะเออ
อ่าแล้วผม soy sauce
อ่าซอสถั่วเหลืองอ่า
เนี่ย เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดอ่า
เออ น้องขายน้ำส้มก็ยังอู้ได้เป็นห้าภาษาอ่า
นี่ อันนี้ seasoning sauce
อ่าซอสถั่วเหลืองดำ
<laughs> เล็กน้อยนะครับเพื่อนๆอ่า
เออ
sesame oil ครับ
อ่าน้ำมันงา
อ่า
อ่า
นี่นะใส่เล็กน้อยนะครับอ่าหมาล่า powder
ผงหมาด้านี่เหรอผงหมาล่าอ่า
มา ผัดเข้าไปนะครับเพื่อนๆโอ้โห
อืม
Hot and spicy for the หมาล่า
ค่ะ
powder
อ่าเผ็ดร้อนอ่า
น่านะครับ นี่แล้วเราต้องการความฉ่ำๆโดยการใส่ water นะครับเพื่อนๆนี่เข้าไปนะครับ
อ่า
ต้องการฉ่ำกว่านี้อีกไหม
พอแล้วค่ะ
นี่นะครับผมจากนั้นเราก็เร่งแก๊สครับนี่เพื่อให้ตัวซอสของเรานี้เดือดบุดๆนี่อย่างอีนะฮะแล้ว
อือหือ ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่ผงมาล่าเยอะๆอืม
นะ แล้วเราก็ปิดแก๊สนะฮะอ่า close the stove นะฮะ
อืม อ่าขอฝาของผงมาล่าหน่อยอ่า
อ่า นี่นะครับผมแล้วเราก็ขอจานนะฮะอ่า
อ่า
I have the dish นะฮะนี่
อ่า dish
อ่า may I have this นะครับผม from the อ่า
อ่า
butter butterfly pea
ก็
with หมาล่า powder
โย
แน่นี่นะครับโอ้โห
หอมเลยทีเดียว
หอ good smell เลยนะครับเพื่อนๆหอมมาก
จ้ะเดี๋ยวขอดูคอมเมนต์หน่อยนะคะอ่ายังครับไม่กินเลยไอ้หมากบอกว่ายังไม่ได้กินอย่างเตื้อนะคะ
ๆนะ เรียบเสร็จเรียบร้อยนะครับผม
อ่า อ่าคุณดิโตโร่กับ Good morning มานะคะ
แน่นี่นะฮะนี่ยังไม่เสร็จนะครับ ปกติแล้วเราก็จะนี่นะฮะ
อ่า
put the pepper นะครับ อ้าวเข้าไป
Pepper อืม
อ่าแล้วก็อ่าหมาล่า powder again นะครับ
อื มอืม
เนี่ย twice นะฮะ รอบสอง
โว้
ชุบ
ว
นี่
อือฮึ
ก็ complete นะครับผมทั้งสองเมนูนะฮะ
อ่า
อ่าเมนูแรกก็คือนะผม butterfly pea นะฮะ and the powder หมาล่าหมาล่า powder อ่า
อ่าฮะ
stir fry butterfly pea หมาล่า powder and the อ่า egg with tofu นะครับอ่านี่ครับผมก็เป็นเมนูออมเล็ตออมเล็ต
ค่ะอ่า
tofu อ่านะครับ
อ่าฮะ
ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับผมสำหรับอาหารในเช้านี้นะฮะต้องขอขอบคุณคุณดีโตโดนะฮะอ่าขอบคุณไอ้หมากนะครับผมแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะพี่แอนนะฮะ
ค่ะ Thank you so much ค่ะ อ่า
ต้องขอ thank you so much for watching my channel นะฮะแล้วก็ see you again next live นะฮะ thank you so much for watching
คุณเทียโก
my channel นะฮะ
นะคะเครโกนะคะพี่พาเปียสวัสดีค่ะอ่า
ครับ สวัสดีครับก็ขอบคุณขอขอบคุณพี่พาเปียที่เข้ามาทักทายนะครับก็กระบวนการทำอาหารก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณกำลังใจทุกท่านนะฮะ แล้วก็พบกันใหม่ใน live station หน้านะครับผมสำหรับ station นี้ต้องขออนุญาต
Live station
say bye bye ก่อนนะครับ สวัสดีครับ bye bye ครับ
สวัสดีค่ะ Thank you so much for watching my channel นะคะ
ครั
See you again next live ค่ะบ๊ายบาย
บ ครับผมขอบคุณครับขอบขอบคุณพี่พาเปียนะครับนะออกเวรแล้วหรือยังครับพี่เปียครับนะนะครับไว้เจอกันใหม่
ขอบคุณพี่ปาเปียค่ะ อ่า จะลงแล้วพี่พี่เปียว่าจะลงแล้วค่ะขอบคุณที่เข้ามาทักทายนะคะพี่เปียนะคะ
ครับ ครับ ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณไอ้หมากนะคะ บ๊ายบายค่ะ อ่าขอบคุณค่ะ
อยากไป
บ๊ายบายค่ะ
ตึ๊ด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 